จะแก้อาการเครียดนอนไม่หลับได้อย่างไร ถามก่อนนอนจะมีปัญหาค้างคาต่างๆมารุมเร้าให้เครียดนอนไม่หลับทรมานมากสลัดความคิดออกจากหัวอย่างไรก็ไม่สำเร็จเคยพยายามดูลมหายใจและบริกรรมพุทโธก็ไม่ไหวยิ่งเครียดหนักเข้าไปใหญ่คุณดังตรินพอจะมีอุบายวิธีอื่นที่ช่วยลดความเครียดก่อนนอนโดยเฉพาะบ้างไหมคะอย่าบอกให้แก้ที่ตัวปัญหาอันเป็นต้นตอความเครียดนะคะเพราะพยายามแก้อยู่แต่ก็ยังห่างไกลความสำเร็จอยู่มากลองเอาลูกเหล็กที่เขาใช้ชกลมหรือวัตถุอะไรขนาดพอดีมือมากำไว้สิครับกำให้แน่นเลยเป็นการย้ายอาการจับยึดในหัวมาไว้ที่มือแทนความรู้สึกฝืนกำอย่างเป็นรูปธรรมที่มือจะลดความเครียดในหัวลงทันทีและยิ่งกำแน่นนานไปคุณก็จะยิ่งเห็นความไร้แก่นสารของการจับยึดอะไรไว้เปล่าๆในที่สุดพอใจคลายก็หลับสบายไปได้เองผมแนะนำให้ทดลองอย่างนี้ก็ได้ผลกันดีครับและถ้าให้วิเศษกว่าอุบายวิธีข้างต้นก็คืออาศัยสติยังดีอยู่พิจารณาให้เกิดปัญญามองให้เห็นเรื่อยๆว่าเราไม่ได้เป็นคนยึดมั่นจิตเขาเป็นคนยึดมั่นและยางเหนียวที่เหนอะหนะไปทั้งจิตทั้งใจก็ไม่ใช่อะไรอื่นมันคือหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าระหว่างวันถ้าเราไม่ระวังไม่ดูแลรักษาจิตใจให้ดีปล่อยปละละเลยยินยอมเอาขยะทางใจมาสะสมจนหมักหมมคั่งค้างในที่สุดจะรื้อทิ้งได้ลำบากมากไม่ใช่แค่อยากทิ้งก็สลัดกันง่ายๆพิจารณาไปเรื่อยๆเช่นนี้ก่อนนอนจะมีผลอีกทีระหว่างวันใหม่คือใจคุณจะเหมือนติดสัญญาณเตือนภัยถ้าเมื่อใดปล่อยจิตปล่อยใจให้คร่ำเครียดกับปัญหามากเกินไปจะเกิดสติเตือนตนเองว่าเอาอีกแล้วนะเก็บขยะใส่หัวเตรียมตัวตาแข็งเตรียมนอนเครียดหลับยากได้อีกแล้วที่ความรู้สึกตัวตรงนั้นจิตคุณจะถอยออกมาจากอาการยึดมั่นเองแม้ยังทำหน้าที่แก้ปัญหาในชีวิตประจำวันเหมือนปกติแต่จิตก็จะไม่หลงถลำหล่นลงไปแช่น้ำครำดำปีอย่างเคยทำได้อย่างนี้ก็นี่แหละคือการแก้ปัญหานอนไม่หลับอย่างตรงจุดคุณยังไม่ต้องทำลายปัญหาภายนอกที่เข้ามากระทบใจให้สิ้นซากซึ่งอาจยากและต้องใช้เวลาเพียงแค่กำจัดอาการยึดมั่นเหนียวแน่นอย่างไร้สติก็พอแล้วโรคนอนไม่หลับกำลังเป็นปัญหาใหญ่เข้าขั้นรุนแรงหลายคนน่าเห็นใจมากเพราะปัญหารุมเร้าตลอดศกไหนจะการงานไหนจะการรักไหนจะหนี้สินไหนจะอันตรายจากคนโฉดไหนจะโดนรมควันพิษทุกค่ำเช้าไหนจะอบอ้าวในเมืองร้อนเพราะทุกคนจำยอมแออัดอยู่ในแหล่งชุมชนใหญ่เพื่อเอาตัวให้รอดในวงเล็บแบบไม่ค่อยปลอดภัยโรคเครียดโรคนอนไม่หลับนั้นอันที่จริงเป็นแค่ทุกข์ส่วนหนึ่งทุกข์อันเกิดจากวิบากกรรมทุกข์อันเกิดจากความไม่รู้จักวิธีผ่อนคลายยึดมั่นถือมั่นหากจะแก้โรคทุกข์ทางใจให้ครอบจักรวาลคุณจำเป็นต้องศึกษาพุทธศาสนาในเชิงปฏิบัติให้แจ่มแจ้งการมีจิตคิดสละออกคิดให้ทานเบิกบานใจจนรังเกียจความตระหนี่เหมือนรังเกียจกาวเหนียวเกรอะกรังจะก่อให้เกิดสภาพน่าอยู่น่าสบายแม้กายยังไม่รวยขึ้นใจก็รวยขึ้นแล้ว การใคร่รักษาความสะอาดของจิต คิดรักษาศีล ปลอดโปร่งโล่งใจจนรังเกียจความประพฤติทุศีล เหมือนรังเกียจขี้เยี่ยวโสมม จะก่อให้เกิดสภาพปลอดภัย ร่มเย็นเป็นสุข แม้กายยังไม่อบอุ่นปลอดภัยขึ้น ใจก็อบอุ่นปลอดภัยขึ้นแล้ว การรู้สติไม่ปล่อยให้จิตเตลิดเปิดเปิง คิดปล่อยมากกว่าคิดยึด เบาสบายไปทั้งจิต จนกระทั่งรังเกียจอาการยึดมั่นกามผิดๆและรังเกียจความผูกใจอาฆาตพยาบาทไร้ประโยชน์ ความรังเกียจเรื่องสกปรกนั้นเองจะก่อให้เกิดสภาพไกลบาปพ้นเรื่องน่ากลัดกลุ้ม แม้กายยังไม่อาจหลีกไปจากวงล้อมของเหล่าทรชนคนบาป ใจก็ห่างบาปออกมามากแล้ว พุทธเราแก้โรคได้ครอบจักรวาล และเป็นการแก้ที่ต้นเหตุจริงๆ แก้ปัญหาระยะยาวจริงๆ เพียงแต่คุณจำเป็นต้องศึกษาให้ทั่วถึง ปฏิบัติตนให้ครบพร้อม และจะพบว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มแน่ๆครับ